คิดกันให้ดี คิดกันให้ดีๆเช็คปลายทางให้เรียบร้อย คิดกันให้ดีๆเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้กลับบ้านมีสูง แต่ผมมั่นใจว่ามันต้องมีรายละเอียดอีกเยอะและมันจำเป็นที่จะต้องมีการ มีปัญหาตามมาอีกเยอะแล้วก็ต้องปรับกันไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างจะเข้าที่ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านฝากมาอธิบายกับทุกท่านนะครับ มันมีองค์ประกอบเยอะนะครับแต่ทางจังหวัดเองเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนที่สุดที่ ต้องไปต่อแถวรับข้าวกล่อง ค่าเช่าบ้านไม่มี มีเรื่องร้องมาบางทีก็ตลก บอกว่ามีคนขังน้าเขาไว้อะไรสักอย่าง ในห้องเจ้าของห้องเช่าล็อก ห้องไม่ออกมาไม่จ่ายค่าห้องอะไรเงี้ย ก็ตลกดี จริงเท็จประการใดนี้ไม่ทราบ ผมว่าท่านต้องเช็คดีๆตรวจสอบดีๆนะครับ หลายคนถามว่ามีโอกาสจะเปิด ระหว่างตำบลไหมมีฮะ มีหมดแหละเพราะทุกคนตอนนี้คือผมกำลังจะบอกว่าถ้าใครฟังตั้งแต่ต้น ท่านต้องดูในภาพรวมว่าตอนนี้เรากำลังจะแก้ในแผนไหนสูตรไหนเพื่ออนาคตพวกเราจะอยู่ยังไง ตอนนี้กำลังใช้สูตรของญี่ปุ่นและสิงคโปร์พอเริ่มเบาบางซาลงเอาอยู่ก็จะเริ่มปลดในแต่ละพื้นที่ เป็นแบบนี้ ปรากฏว่าสิงคโปร์และญี่ปุ่นก็โป๊ะแตกกลับมาติดเชื้อระบาดรอบ2หนักมาก สุดท้ายมันก็จะข้ามไปเหมือนที่เป็นอังกฤษหรือว่าสวีเดนหรือที่อเมริกาที่ใช้แบบว่าธรรมชาติคัดสรรไปซะเลย ติดก็ติดติดก็ไปรักษามันจะเป็นแบบนี้ นะครับเปิดพื้นที่ระหว่างตำบลเดี๋ยวก็ได้เปิดท่านไม่ต้องห่วง ท่านได้กลับมาอดอยากเหมือนเดิมแหละผมพูดตรงๆการท่องคือวิเคราะห์ให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยว รายได้หลักๆมาจากการท่องเที่ยวเท่านั้น ถ้าใครบอกรายได้หลักมาจากขายใบท่อมก็ใช่แต่ถ้ามันไม่มีพนักงานโรงแรมพนักงานอะไรเขาจะซื้อใบท่อมมึงแดกได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมไม่ใช่รายได้หลักของพวกมึงแล้วล่ะตอนนี้ พวกน้ำท่อมก็จะลงแดงกันตายอยู่แล้วตอนนี้ไม่ใช่เหรอไม่มีใบท่อม ตัวเองก็ไม่มีตังค์ซื้อ คือท่านจงคำนวณดีๆทางเลือกนี้เป็นทางรอดใช่ไหมใช่แต่ทุกอย่างในการตัดสินใจท่านต้องพิเคราะห์และคำนวณให้ดีที่สุดถึงผลดีและเสียท่านต้องเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดเพราะมิฉะนั้นจะไม่มีใครกลับมารับผิดชอบชีวิตท่านอีก ตอนนี้เราประเทศไทยไม่สามารถจะแบกรับภาระทุกคนได้ โดยเฉพาะภูเก็ตหนักหนาสาหัสนะครับเราแบกรับทุกคนที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์ เรามาแบกรับทุกคนที่เป็นประชากรแฝงแต่ตอนนี้เราข้ามมาแบกรับชาวต่างด้าว และต่างชาติทุกคนเลย โดยไม่เลือกเลย อย่าลืม สัญญาณนรกแตกอีกอันหนึ่งคือภัยแล้งกำลังคลืบคลานเข้ามาโดยท่านไม่รู้ตัว เงินทองเศรษฐกิจย่ำแย่ภัยแล้งจะตามมาซ้ำใครไม่เตรียมตัวให้ดีอย่างที่บอกมันเป็นคือตอนนี้จะคิดอะไรมันคิดต้องคิดมองให้รอบเป็นวงกลมอ่ะคิดมองให้รอบด้านเลยอ่ะ วิ่งรอบต้องวิ่งให้ครบอ่ะรอบอ่ะไม่งั้นงงตายเลยจะมามองด้านเดียวเฮ้ยฉันจะออกจากเกาะเว้ยไปลงทะเบียนกูก็ไปเลยมองก่อนว่าไปนู่นแล้วจะยังไงต่อ แล้วก็ต้องมาคิดต่อเอ้ยเอาให้กลับมาเอาให้มันเปิดแล้วนี่หว่ากลับมาคิดกันดีๆเพราะกลับมาการท่องเที่ยวจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยืนระยะกันได้แค่ไหนก็ไม่รู้ หลายอันมีองค์ประกอบที่งงไปหมดเลย ห่วงเรื่องโควิดหรือจะห่วงเรื่องไม่มีข้าวกินคิดกันให้ดีๆตอนนี้มันเป็นสมการง่ายๆเลยว่าต้องเอาตัวรอดเอง ท่านต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดถ้าท่านไม่คิดพิเคราะห์ให้รอบด้านรอบมุม คำนวณผลดีผลเสีย ท่านต้องเลือก ตอนนี้ต้องเลือกใครอยากอยู่ต่อก็อยู่ใครคิดว่าจะเปิดอีกก็ลองดู ใครอยากไปวิ่งก็วิ่งไปใครอยากออกกำลังกายก็ทำไปตอนนี้คือทุกคนวัดดวงกันไปเลยไม่มีใครมาห้ามใครแล้วเหนื่อยเบื่อ อยากกลับกลับ แต่ต้องเตรียมความพร้อมเห็นด้วยเห็นพ้องแต่ถ้าใครจะฝืนรั้นอยู่ก็อยู่ บนสมการที่ไม่มีความแน่นอนแต่ที่แน่นอนชัวร์ๆการท่องเที่ยวจบแล้ว ไม่ใช่เดือนหน้าไม่ใช่มิถุนา มันจะมหัศจรรย์มากเลยถ้าเดือนมิถุนาคนจีนเข้าเที่ยวภูเก็ต3 ล้านคน มันจะมหัศจรรย์มากเลยทั้งที่ยอดผู้ติดเชื้อเรายังแกว่งไปแกว่งมาขนาดนี้ตกลงว่าใครจะเอาใครมาแพร่ใส่กันแล้วเราจะเอามันอยู่ไหมแล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมยังไง ท่านคิดให้ดีๆนะครับ ท่านคิดให้ดีๆ ให้ผู้ว่าเปิดด่านสัก 4-5 วัน เปิดมันทั้งชาติเลยครับกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะท่านคิดกันอย่างนี้คือตอนนี้อย่างที่บอกถ้ามีมาตรตอนนี้เอาใหม่นะ เรื่องมีง่ายๆท่านกลับไปถามใจตัวเองก่อนว่าตอนนี้ท่านกับโควิดเนี่ย ท่านจะรู้จักกันแบบไหนรู้จักแบบตั้งรับแปลว่าต้องป้องกันตัว ถูกไหมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆไม่ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยง กักตัวไม่ออกนอกบ้านอยู่บ้านตามคำสั่งของรัฐ ตั้งรับ หรือ ท่านจะ ลุยกับแม่งเลยติดก็ติดติดก็ไปหาหมอรักษาไม่หายก็ตายแม่มเลย ท่านเอาแบบไหน ตอบตัวเองให้ได้ก่อน เสร็จปั๊บ พอเลือกนะสมมติตั้งรับอยู่ภูเก็ต ทนได้กี่เดือน มีเงินเพียงพอไหม ถ้าพอก็ตั้งรับต่อไปจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ถ้าไม่พอแต่ตั้งรับอยู่ภูเก็ตไม่ได้ก็ต้องถอยไปตั้งหลัก ที่บ้านที่ภูมิลำเนา ก็แค่นั้น แต่ใครเลือกที่จะไฟกับโควิดอย่างผมเนี่ยเลือกที่จะไฟติดก็ไปหาหมอ แต่ขอโทษใช้ประกัน จ่ายประกันเสียตังเองไม่เดือดร้อนภาษีใครเข้าใจบอ ก็ไปหาหมอหายก็โอเค อยู่กับโควิดได้เพราะเป็นมิตรกับมันมันอยู่ในตัวนี่แหละเวลาเจอใครโควิดด้วยกันก็ชนแก้วกาแฟได้เลยมาพวกเราโควิดทีม เปิดผับก็โควิดผับติดโควิดกันทั้งผับกินเหล้ากันสบายใจ ก็ท่านต้องเลือกไงแค่นั้นเองท่านอยากอยู่ต่อก็ได้ท่านอยากทำมาหากินก็ได้ท่านอยากเปิดร้านอะไรก็ได้เพราะมีระเบียบค่อยๆทยอยคลอดออกมาแต่มันเต็มไปด้วยองค์ประกอบที่อธิบายไม่ได้องค์ประกอบมันหลายต่อหลายปัจจัย นะครับท่านต้องคิดกันให้ดีๆ คิดกันให้ดีๆ ตอนนี้สามารถกลับบ้านต่างจังหวัดได้หรือเปล่ารอประกาศจากทาง จังหวัด น่าจะในเร็ววันนี้ ผมมั่นใจว่าจำเป็นจะต้องให้ลงทะเบียน เพื่อที่จะเป็นเอกสารยืนยันในการเดินทาง นะครับถามว่าวิธีนี้ดีไหมก็ดีจะได้ถอยหลังกลับไป ตั้งหลัก แต่ถามว่ามันเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงถามว่าอ้าวทำไมเสี่ยงงงจะงงทำไมพวกคุณตรวจเชื้อกันหรือยังตรวจกี่ครั้ง รู้ได้ไงว่าตัวเองมีเชื้อไม่มีเชื้อแสดงอาการไม่แสดงอาการกักตัวครบ14วันไหม ชัวร์หรือเปล่า ที่จะกลับบ้าน ก็ไม่ชัวร์เพราะเต็มที่ก็เอาที่วัดไข้มายิงกระบาลตุ๊ดผ่าน
อืม
เทอร์โมสแกนไม่ตัวร้อนผ่านแล้วถ้ามันไม่แสดงอาการอ่ะตามหลายเคสทำยังไงเราก็หอบโควิดกลับบ้านไปเป็นของฝากคนที่บ้านทันที ก็ตอนนี้คือ ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยกลัวอย่าไปไหนเลยคือวินาทีเนี้ยผมถึงบอกว่าให้ธรรมชาติคัดสรรมันสอดคล้องกับสมการที่ผมพูด ถ้าท่านจะเลือกจะลุยกับมันตายเป็นตายติดเป็นติดติดก็ติดวะไปรักษา ไม่หายก็ตายหายแบบ ไม่มีอาการอะไรไม่บาดเจ็บกลับมาก็โอเคแต่บาดเจ็บกลับมาปอดเสียหาย ไม่เหมือนเดิมก็อีกเรื่องนึง ก็นี่ไงก็ถึงบอกว่าเรากำลังเลือกทางเลือกที่3กันอยู่อยากกลับก็กลับบนสมการหลายอย่างเลย ทุกคนเสี่ยงเท่ากัน ไม่มีใครไม่เสี่ยงรัฐก็เสี่ยงพวกเราก็เสี่ยง แต่การเสี่ยงแบบนี้มันจะตอบโจทย์ให้พวกเราได้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปธรรมชาติคัดสรรไปเลย นะครับ ความไม่ชัดเจนของสถานประกอบการก็อีกเรื่องหนึ่งที่คนลังเลในการตัดสินใจ ก็บอกแล้วมันต้องเสี่ยงไง วัดดวงไง บางคนคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวโรงแรมก็ได้เปิดนะก็ลองดูสิฮะก็ตอนนี้ท่านต้องเลือกไง ท่านลังเลไม่ลังเลมันไม่เกี่ยวตอนนี้มันก็แค่เลือกว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาจบแค่นั้น ไม่ต้องคิดเยอะตัดสินใจผิดก็เลือกเองตัดสินใจ ถูกก็เลือกเองถามว่าตอนนี้มีคำว่าตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกไหมไม่มีถามว่าทำไม บางคนกลับไปที่บ้านไอ้ที่รอดนั่นก็คือว่า อาจจะมีพ่อแม่พี่น้องและเครือญาติที่ช่วยเหลือไม่มีค่าใช้จ่ายลดหนี้ลดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดไปอยู่บ้านก่อน ไม่ต้องเป็นหนี้ ศูนย์ศูนย์ไปเลยให้ทุกคนยึดทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่เครียด ไม่มีหนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายที่ต้องมาแบกรับอันนี้คือกลับบ้านซะ เข้าใจแต่ใครอยากจะทนอยู่ต่อ ถ้าอยู่ไหวก็อยู่อยู่แบบมีความหวังก็เอางานนี้ทุกคนเลือกกันเองนะครับ ตัดสินใจกันเอง อย่าคิดอะไร ยากตัดสินใจเอง ตอนนี้คือโอกาสจะเปิดเกาะมีไหมก็มีโอกาสจะปิดอีกยาวไหมก็มีตอนนี้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เข้าใจไหม บางเรื่องที่ไม่เข้าใจก็อย่าไปเข้าใจมันเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจเข้าใจไหม มึงเข้าใจปะ บางเรื่องที่ไม่เข้าใจ ก็อย่าไปเข้าใจมันเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจ เข้าใจป่ะ <laughs> ง่ายจะตาย เพราะฉะนั้น งานนี้ก็อย่างที่บอกฮะถ้าใครจะกลับจงเตรียมตัวให้พร้อมและปฏิบัติตามกติกาซะ ท่านได้กลับแน่นอน ในเร็ววันนี้รอประกาศคำสั่งและระเบียบวิธีการปฏิบัติชัดเจนจากทางจังหวัดเท่านั้น จังหวัดรับข้อเสนอนี้กำลังประชุมอยู่ตอนนี้แต่ผลประชุมออกมาจะเป็นไปอย่างไรกำหนดแนวทางในการปฏิบัติแบบไหน อยู่ที่จังหวัดเพราะเขามีอำนาจเต็ม 100% นะผมไม่ได้มีอำนาจที่จะไปบอกว่าทำแบบนั้นแบบนี้ได้เพียงแต่เสนอแนะผู้หลักผู้ใหญ่ว่าวิธีการกระบวนการควรเป็นในลักษณะใด ตอนนี้ทุกคนประเมินตัวเลขทางฝั่งจังหวัดประเมินตัวเลขอาจจะไม่สูงกับคนกลับภูมิลำเนาท่านรู้ไหมว่าเท่าไหร่ ไม่น่าจะเกิน 1,000 คน เขาประเมินไว้ประมาณนั้น จริงปะ
เกิน
<laughs> มั่นใจว่าหลักหมื่น รถจะต้องติดเป็นกิโลอ่ะล้านเปอร์เพราะหลายคนเก็บของแล้ว รวมถึงกูด้วย <laughs> ไม่อยู่เป็นภาระบุคคลใดทั้งสิ้นนะฮะท่านไปประเมินดีๆนะฮะ